สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คนนะครับผม พบพ้อกับนุ๊กนิคอีกแล้วครับผมพี่น้อง มาครับผม มื้อนี้ได้ตำเส้นเล็กหมึกกรอบนะครับผม โอ้ย แบบนัวๆ แซ่บๆ กับนุ๊กนิคเลยครับผมพี่น้อง ซดก่อนนะ เป็นจั่งใดบ้าง พี่ปูตำสู่กินเด้อครับผมนี่ โอ้ย อื้อหือ โอ้ แซ่บแซ่บพี่น้อง ตำเส้นเล็ก ป๊าด เอ้า เข้ากันเสยเด้อพี่น้อง ก็แซ่บแท้ล่ะ อื้อหือ อร่อยมากเลย นัวครับ มะเขือเทศราชินี แซ่บคักแซ่บแน่ นัวแบบสะใจคักขนาด มาครับผมมา หมึกกะกรุบๆ ดีครับ แซ่บนัวแฮง ลองชิม ลองเฮ็ดเบิ่งคือนุ๊กนิคเด้อพี่น้อง โคตรแซ่บอะ อร่อยมาก บ่คิดว่ามันสิเข้ากันนะพี่น้อง คิดอยากแบบนี้แหม ก็เลยบอกเพิ่นจัดสู่กินครับผม เข้ากันเสย ป๊าด เอา กรอบครับ อู้ แซ่บคักพี่น้อง ผู้ใดท่านเคยลองนะ จัดตามนุ๊กนิคได้นะพี่น้อง เส้นแบบนุ่มๆ เลยนะ เส้นไม่เกาะกันด้วย ถ้าพี่น้องลวกแล้ว แล้วก็เอาแช่น้ำไว้นะครับ ก่อนสิเอามาตำ มันจึงบ่เกาะกันครับพี่น้อง อู้ เข้ากันคักขนาดเลย เบิดถาด โอ้ แซ่บเผ็ดจวดคักขนาดเลยพี่น้อง โอ้ย โอ้ กินแล้วเผ็ดนำหลังละล่ะ เบิดถาดครับพี่น้อง แซ่บเข้ากันคักขนาดเลยครับ บ่คิดว่ามันสิเข้ากันนะครับผม โอ้ย ผู้ใดท่านเคยลอง ลองเบิ่งเด้อครับผม บ่ได้ตั๋วนะพี่น้อง แซ่บอีหลีครับผม คลิปนี้ขอฝากไว้ส่ำนี้เด้อครับผม ตำเส้นเล็กหมึกกรอบนะครับ ใส่กับผักสลัดกรอบๆ ใบใหญ่ๆ โอ้ย คักขนาดเลยพี่น้อง ขอบคุณหลายๆ เด้อที่เข้ามารับชมครับ เข้ามาให้กำลังใจนุ๊กนิคนะครับผม พี่น้องคอยติดตามนุ๊กนิคมาโดยตลอดนะครับ สุดท้ายนี้ขอให้เอฟซีทุกท่านสุขภาพร่างกายแข็งแรง ร่ำรวยเงินทองสุผู้สุคนนะครับผม นะครับเด้อ